ลองเปิดฝาก่อน
อ่านชื่องานให้ฟังก่อน
ลองเปิดฝาก่อน
ต้าห์อู๋ Joy Joy Day Fest วู้ ยี่สิบเจ็ดเด็ดสะบัดงานวัด วู้ อุ้ยสวัสดีครับมากันเยอะเลยอ่ะสิ
ค่ะ
วันนี้กินกันให้อิ่มเลยนะครับ จ้างมันเอาเอามาน้อย
แต่ว่าพี่บอสขอโต๊ะเดียวเลยนะ
หนึ่งโต๊ะเลย
โต๊ะเดียวเลยเหรอครับ
ไม่มีอาหารเลยโต๊ะล้วน
ได้ครับ จัดไว้ให้เรียบร้อยเลยครับเป็นข้าวสุกหนึ่งกิโล
ๆอ้าวโหกินตายเลยทีนี้ โอเคนะไปนะ เดี๋ยวก่อนนะคะอะค่ะอาตาอุค่ะวันนี้ วันเกิดค่ะฉลองวันเกิดปีนี้ยิ่งใหญ่เหมือนกันค่ะความตั้งใจคือยังไงคะ
ครับ ก็ปีที่แล้วเรากินหมูกระทะกันไปแล้วแล้วผมก็บอกไปแล้วว่าเป็นโต๊ะจีนเพราะว่าปีที่แล้วหมูกระทะก็จุคนได้ประมาณนึงเนาะปีนี้เลยรู้สึกว่าเอ้ยอยากก็มีคนส่วนที่เหลืออยากมาปีนี้เลยเพิ่มมาประมาณสี่ร้อยที่จากหกร้อยเป็น
อ่าฮะ เออ ค่ะ
หนึ่งพัน
อื
ก็เลยแบบว่ากลายเป็นโต๊ะจีนดีกว่าอะไรอย่างนี้แบบจะได้มาคุยกันสังสรรค์กันอะไรอย่างเงี้ยครับ
ม ค่ะ คอนเซปต์ราคางานวัดได้แต่ใดมาคะ
คืองานวัดอะผมอะคิดไว้ตั้งแต่ตั้งแต่แรกๆแล้วว่าเอ้ยจริงๆก็อยากจัดเป็นแบบนี้เหมือนกันนะแบบมีปาโป่งเพราะว่าผมมาแอบบ่นว่าจริงๆอะผมคิดถึงงานวัดมากผมโตมากับวัดหนองแขมไงแล้วแบบว่าเวลาไปเดินงานวัดมันสนุกอะมันมีปาโป่งมีอาหารที่มันเป็นอาหารในบูธอะไรอย่างเงี้ยครับมีชิงช้ามีอะไรคิดถึงบรรยากาศแค่รู้สึกว่าอย่างเราเองเราก็มีแฟนๆที่หลายๆคนแบบก็เข้ามาอยู่กรุงเทพเนาะก็ไม่ได้มีเวลาไปแบบไปเที่ยวสักเท่าไหร่
อืม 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 ค่ะ อืม
ก็เลยแบบอยากยกงานวัดบรรยากาศมาให้เขาได้ไปหรือแม้แต่แฟนอินเตอร์บางคนที่เขาไม่ไม่เคยได้ไปงานวัดอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืมอืมคนรู้สึกว่าเออมันเป็นต้าอู่จริงๆคอนเซปต์นี้มันคือต้าอู่เท่านั้นอะไรแบบนี้
ครับ ก็ ก็ประมาณนี้แหละครับผมว่าทุกคนน่าจะได้คือ มันมันง่ายด้วยอ่ะมันไม่ได้ต้องมาแบบว่าจริงจังอะไรอย่างเงี้ยผมรู้สึกว่าคอนเซปต์อะไรแบบเนี้ยมันเข้าถึงง่ายกับทุกคนด้วย
ค่ะ มันทำให้แฟนคลับได้มีส่วนร่วมเยอะด้วยเพราะมันมีกิจกรรมด้วยใช่ไหมคะ
ใช่มีกิจกรรมด้วยก็จัดเต็มให้เลยครับมีปาโป่งแต่ว่าอย่าปากันเก่งนะเพราะว่าลูกโป่งออกมาน้อย
อ่า
ของรางวัลก็ไม่ค่อยมี <laughs> อย่าเล่น
<laughs>
เออได้
เออ
จัดเต็มแน่นอนเล่นกันได้เต็มที่เลยครับ
อ่าเมื่อกี้แฟนคลับเขาแต่งตัวกันมาด้วยนะคะใส่ชุดกันมา
โอ้แอบเห็นมาบ้างแล้วโอ้โหแต่ละคนคือบางคนยกชิงช้าสวรรค์มาเลยอ่ะ
อ่า ทุ่มทุนสร้างเหรอ
ทุ่มทุนสร้างครับผมก็โอเคได้ผมก็ดีใจครับที่เพราะว่าปีที่แล้วมีการจัดประกวดแต่งชุดไงปีนี้เขาก็เลยแบบอุ๊ยปีที่แล้วเขายอมไม่ได้แล้วเขาก็เลยจัดกันมา
<laughs> ค่ะ อ่าฮะ อืมอืมอืม อ่าฮะ
ผมก็โอเคได้ครับเดี๋ยววันนี้ผมจะดูกันให้สะใจแต่วันนี้ผมก็แต่งเหมือนกันนะ
หรอตอนนี้ก็อุบไว้ก่อน
อันนี้อุบไว้ก่อนครับ
อ่าฮะหล่อกว่านี้ไหมคะ
เป็นหล่ออีกแบบหนึ่งแล้วกันนะครับ
อ่า หล่อกั้นค่ะ
แต่งมาเป็นโต๊ะจีนเปล่า
<laughs> แต่ปีที่แล้วมีโต๊ะหมู่บูชา
อ่า
ปีนี้เผื่อมีคนเป็นโต๊ะจีน ไม่วันนี้เผื่อใครแบบว่าแบบไม่มีโต๊ะนั่งอะไรอย่างเงี้ยครับ
อ่าฮะ
คนที่แต่งเป็นโต๊ะจีนก็ไปนั่งให้เพื่อนนั่งแล้วกัน
ได้เลยอ่าฮะ
ใช่ เอาอาหารมาวาง
เราจะเป็นแบบว่าหล่อขำไหมคะหล่อหล่อกล้ามขำอะไรแบบนี้ไหม
อะไรนะฮะ ไม่ไม่ผมว่ามันมันมีมันมีเสน่ห์
อือหือ
มันเป็นเสน่ห์ของคนไทย
อือหือ
เดี๋ยวรอดูกัน
อย่างแฟนคลับเมื่อกี้นี้เขาแต่งเป็นแม่ชีนะแอบสังเกตแบบเดินกันขาวว่อนเลยค่ะเมื่อกี้
จริงไหมเนี่ยครับ
<laughs> งานวัด
จริงเหรอ แล้วเอาถุงน่องสวมหัวอย่างเงี้ยเหรอฮะ
ไม่ไม่ไม่เตรียมบวช เตรียมบวช
อ๋อ เตรียมบวชโอ้ตาย
หลายคนก็คาดหวังแล้วว่าต้าอู่ต้องมากกว่านั้นแน่
ยากนะครับ การจะบวชชีที่ต้องถือศีลนะฮะ
ๆอ่า
เป็นเรื่องที่ยาก เป็นเรื่องที่ยากนะครับ ต้าอู่
เอาไม่ใช่การแต่งตัวใช่เป็นเรื่องของการถือศีลเหรอ
อ๋อ เป็นเรื่องใช่ ต้าอู่เนี่ยจะแต่งตัวอู่ยังแบบว่า เอ้ย ไม่ได้ เราเอาศีลห้ารอดก่อน
อ่า
แต่รอดรอดรอด ยกเว้นข้อสุดท้ายเลย
อ่าทุกครั้งที่มีโอกาสได้ได้จัดงานแบบนี้แล้วอยู่กับแฟนคลับมันทำให้ต้าอู่เองรู้สึกยังไงบ้าง
จริงๆผมแค่รู้สึกว่าอ่าอีเวนต์นี้ก็เป็นสำหรับผมนะ เป็นแค่อีกหนึ่งอีเวนต์ที่ทำให้เราได้เจอกับแฟนคลับอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าวันนี้มันเป็นงานวันเกิดเราด้วยคือรวมทั้งคนที่มาแล้วก็ไม่ได้มาอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ ค่ะ
<coughs> ผมแค่รู้สึกว่าอย่างน้อยวันนี้มันมีคนที่แบบเฮ้ยให้ความสำคัญกับเรานะอะไรอย่างเงี้ยแบบแต่ก่อนแบบสมัยเราเด็กๆเราก็
ค่ะ
happy birthday ด้วยตัวเราเองคนเดียวอ่ะ แต่ว่าวันนี้เรามีแบบมีแฟนคลับมาด้วย มีพี่ๆนักข่าวมาด้วย มันมันเป็นบรรยากาศสำหรับวันนี้ที่ผมรู้สึกว่ามันจะเป็นวันคล้ายวันเกิดที่มีความสุข
ค่ะเป็นอีกปีที่โตขึ้นปีนี้ตั้งใจยังไงบ้างคะมี
ใช่
goal ให้กับตัวเองยังไงบ้าง
<coughs> ก็ปีนี้แหละครับ goal สำหรับตัวเองที่โตขึ้นใช่ไหมผมแค่ว่าอยากจะใช้ชีวิตที่มีความสุขมากขึ้นแล้วกันครับ ในในชีวิตวงการบันเทิงอะไรอย่างเงี้ยไม่ว่าจะเป็นเรื่องของด้านการทำงานในในด้านของ part การทำงานการอยู่ในสังคมอะไรอย่างเงี้ยผมพยายามจะแบบ balance ชีวิตแล้วก็เริ่มต้นทำธุรกิจอื่นๆไปด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับ
จะเริ่มในปีนี้
กำลังเริ่มแล้วครับ
อ่า
ใช่ครับ
มันมันเป็นไงบ้างมันมันมันยากไหมสำหรับอู๋เองเพราะว่าแบบงานอู๋ก็เยอะมากพอสมควรเลยเหมือนกัน
ถามว่ามันยากไหมมันมันมันถามถ้ามันยากมันก็ยากแต่ว่าด้วยความที่ผมมาชอบทำงานแบบองค์กร organization มาตั้งแต่แบบ
ค่ะ
ตั้งแต่มหาลัยแล้วแล้วเรามีเพื่อนแล้วเราจบแล้วเราธุรกิจเกษตรด้วยเราเรียนเศรษฐศาสตร์มาเราเลยแบบเฮ้ยจริงๆเราทำอะไรที่มันเป็นโมเดล business ค่อนข้างเยอะนะเราเรียนมาแบบเรานี่เริ่มมาจากการเรียน บี เอ็ม ซี เราทำ business มาไม่รู้กี่อย่างทำไมเราไม่เอาความรู้ของเรามาใช้จริงๆนะ part นั้น
อืม
ทั้งๆที่ตอนเรียนเราสนุกกับมันมากเลยวันเนี้ยตอนเรียนอ่ะเราไม่มีเราไม่มีเงินทุนเนาะตอนนี้เรามีเงินทุนแล้วเรามีเพื่อนเพื่อนเรามีประสบการณ์แล้วเรามีทีมแล้วเรามีคน support แล้วรู้สึกว่าเฮ้ยมันถึงเวลาที่เราจะต้องทำแล้วนะเพราะว่าเราไม่ได้เริ่มจากศูนย์นะอย่างน้อยถ้าถ้ามันล้มอะครับก็เดี๋ยวผมก็มาขายพี่ๆนะครับ
<laughs>
เอา
สำสำนักละหนึ่งตัวอะไรอย่างเงี้ยครับสำนักละหนึ่งอย่าง
อ่า
เดี๋ยวแต่เป็นราคาพิเศษให้ โอเค ยิ้ม
<laughs>
ยิ้มยิ้มแห้งเลย <laughs> ยิ้มแห้งเลย
สามารถบอกได้ไหมว่ามันคืออะไรอ่ะ
อุ๊ยเดี๋ยวมันเดี๋ยวเดี๋ยวทุกคนได้เห็นเป็นเป็น plan แน่นอน เพราะว่าทำแล้วก็ค่อนข้างทำจริงจังอยู่ในระดับหนึ่งเลยอะไรอย่างเงี้ยครับ ก็เป็นเป็นสิ่งที่จริงจังไม่คือตอนนี้มีอันนึงแล้วที่เป็นมีทรงราวทำกับน้องออฟโรดใช่ไหมครับแต่ว่าอีกอันนึงก็เป็นส่วนของผมเองที่ก็ทำจริงจังเหมือนกัน แต่ว่า plan จริงๆ น่าจะปีหน้านู่นเลยครับ ที่มันจะกว่าจะเห็นทุกอย่างเป็นรูปเป็นร่าง เพราะว่ามันใช้ระยะเวลาค่อนข้างนาน
อ่า
สองพันยี่สิบหก
สองสองเก้าสองเก้า
ใช่ครับ ใช่ ผมแค่คิด plan ผมไปแบบว่า เอ้ย จะไม่ทันแล้วอะไรอย่างเงี้ยหนึ่งปีครับ ก็
คุณ
ใช่ อาจจะเป็นอีเวนต์วันเกิดปีหน้าเป็นการเปิดตัวไปเลยก็เป็นได้
อ่า เหรอ มัดมือชกทุกคนครับผมมีธุรกิจมาฝากเนี่ยเหรอ
ยิ่งใหญ่เรายิ่งใหญ่ในขึ้นทุกปี
เป็นการบัตรธุรกิจมาฝาก คือจะบอกว่า
มา อะไรนะ ลูก
คือ
บอสมาเนี่ย
ไม่ไม่บอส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 หรอกครับ แต่ว่ามีให้ pre-order แต่ว่าได้ของจริง ได้ของจริงไม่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 มีโกดังเปล่าๆอะไรอย่างเงี้ย ไม่เป็นตัวแทนผมขายในอีคอมเมิร์ซตัวเองครับ
ไอ้วางวางวางต้นทุนไว้ทุนไว้เยอะไหมอ่ะ
หูเรื่องต้นทุนอ่ะ ผมก็แอบคิดเหมือนกันนะ ผมว่ามันในการเริ่มอะไรสักอย่างหนึ่งมันมันน่าจะไปหนักที่ทรัพยากรคน เพราะว่าเราเราเองเราอย่างน้อยเราต้องซื้อความรู้กับประสบการณ์ของคนมาเนาะเพราะว่าเราเราไม่ได้มีทีมที่อยู่ดีๆก็กระโดดเข้ามาเลยหรือว่าเราผมไม่ได้ใช้ partner ที่เขาทำธุรกิจอะไรแบบนี้อยู่แล้ว แล้วก็รูปแบบธุรกิจของผมมันค่อนข้างที่จะหลากหลายมาก มันไม่ได้ทำแค่อย่างเดียว แต่ว่ามันจะเป็นแบบ circle ของมันอะไรอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นมันก็ค่อนข้างที่จะ ใช้ทรัพยากรของมนุษย์เยอะอยู่ เพราะว่าแต่ละคนเขาก็จะมีเขาเรียกว่าอะไรอ่ะเป็น มันต้องอย่างเราจะทำแบบนึงก็ต้องมีคนที่มีความรู้เฉพาะแบบนึงอะไรเงี้ยซึ่งมันต้องใช้หลายคนมากหลายฝ่ายตอนนี้เลยแบบปวดหัวการเริ่มต้นมากๆครับ
เราเรามีเวลาทำเหรอเพราะว่าคิวงานเอยงานอีเวนต์เอยมันเยอะ
ถ้าเราลงเงินเมื่อไหร่เราเสียเงินเมื่อไหร่เราจะมีเวลาทำแน่นอนฮะ
อ่า
มันต้องหาจุดได้อะนะ
ใช่ครับ
อ่า
ใช่ครับยังไงก็เดี๋ยวก็ฝากพี่ๆด้วยแล้วกันนะ
อ่า
<laughs> ใช่ครับ
พูดเอาพูดถึงพูดถึงพูดถึงปีนี้ของขวัญล่ะคะ
อืม
มีสิ่งที่อยากอยากจะได้ไหม
ปีนี้ผมอ่ะจริงๆอ่ะผมอ่ะย้อนกลับไปเป็นมาสักพักหนึ่งแล้ว
อืม
พอเราเราอยู่กับครอบครัวแล้วเนาะเรามีเพื่อนเรามีเพื่อนร่วมงานที่ดีเรามีอะไรหลายๆอย่าง ผมมาเป็นคนที่ไม่ได้ต้องการอะไรมากมายอยู่แล้วในชีวิต เหมือนกับที่ผมบอกว่า ถ้าผมไม่มีป๊ากับม้า ถ้าผมไม่มีอาม่าผมคงไม่ได้แบบอุ้ยอยากจะต้องได้เงินเป็นถุงเป็นถัง เพราะว่าความต้องการในชีวิตผมมันต่ำมาก เพราะสิ่งที่ผมต้องการคือผมได้ร้องเพลงบน stage ได้โชว์อะไรเงี้ยคือพอแล้ว แล้วพอมันมันมาช่วงครึ่งปีหลังที่แบบ ผมได้ gift voucher มาสามหมื่นอะแล้วผมไม่รู้จะซื้ออะไรจริงๆ เพราะว่า มันไม่ได้อยากได้
อืม
มันมันไม่รู้จะซื้ออะไรมันมันมันไม่ใช่ว่าแบบไม่ได้ไม่ได้มีแล้วนะไม่ค่อยมีด้วยนะแบบรองเท้าก็ผมก็ใส่คู่เดิมๆซื้อมาปีเดียวรองเท้าผมก็ใส่คู่เดียวอะไรอย่างเงี้ย มันก็เลยแบบ ไม่อยากได้อะไรเลยปีนี้แค่แบบมันคือสิ่งที่ถ้าผมจะถ้าผมจะขอพรนะผมคงขอพรให้ผมได้ทำงานในวงการบันเทิงแบบนี้ต่อไป
อืม
ได้ร้องเพลงได้ทำในสิ่งที่ผมรักได้เจอแฟนคลับเนี้ยพอแล้ว
มันเปลี่ยนเป็นการให้มากกว่าอยากจะให้แบบนี้ไหมคะ
ใช่ใช่มันมันขอแค่แบบพอของมันเกิดมันขอแค่ให้มีคนที่ผมรักอยู่รอบๆเหมือนเดิมก็พอ
แสดงว่าความสุขของต้าห์อู๋มันเปลี่ยนจากจากสิ่งต่างๆมันกลายเป็นเรื่องของครอบครัวความรักของครอบครัวที่เขาให้มีให้กับต้าห์อู๋ทำให้รู้สึกว่าฉันไม่ต้องการอะไรจากจากคนอื่นแล้วด้วยซ้ำใช่ไหม
ใช่เพราะผมอะตั้งแต่แรกๆเลยผมก็ไม่ค่อยอยากจะแบบว่ามีของอย่างนั้นมีอย่างเงี้ยอะไรเงี้ยเพราะว่า ถามว่าบางอย่างเรามีแบบอยากได้ไหมสิ่งที่ผมอยากได้มันก็มีอย่างเช่นพวกโน้ตบุ๊กอะไรง่ายๆซึ่งเราก็มีไปตั้งนานแล้วอะไรอย่างเงี้ยครับไม่ได้มีแบบความต้องการที่จะแบบมีบ้านมีรถหรูอะไรอย่างเงี้ยมันผมขับรถ ก็ขับรถผมไม่ค่อยขับด้วยซ้ำนั่งแก๊ป
เออ
มันไปไม่ทันฮะ
แต่ถ้ามันมีคนต้องการอยากจะให้ล่ะเออ
เออเธออยากได้อะไร
ถ้ามีคนอยากจะให้เหรอ
สมมติออฟรถ ออฟรถเข้ามาแล้วเขาบอกว่าเอ้ยอยากจะสักชิ้นหนึ่ง
ก็ จริงๆผมว่าคนอยากให้อะให้อะไรผมก็รับนะเพราะว่าสุดท้ายแล้วสุดท้ายแล้วมันคือคุณค่าคุณค่ามันอยู่ที่ว่าคุณนึกถึงเราเท่าไหร่
อืม
อะไรอย่างเงี้ยแบบว่าแค่แค่แค่ให้มาเอามาให้เราอะเราก็ขอบคุณที่นึกถึงแล้วคือของมันไม่จำเป็นว่าดีไม่ดีใช้ได้ไม่ได้ได้หมดเลยผมว่าผมว่าแล้วแต่เลย
อืม
แต่ว่าถ้าออฟโรดให้ผมว่าเขาต้องให้ในสิ่งที่มันมีมูลค่าเพราะว่าเขาเป็นคนที่แบบว่าเอ้ยมันจะต้องเก็บเอาไว้นะในอนาคตจะได้เอาไปทำอย่างอื่นได้อะไรอย่างเงี้ยครับ
อ่า ซึ่งใจจริงไม่อยากจะรับเลย
รับครับ จริงๆก็แบบว่าเอ้ยพี่ไม่ขออะไรมากรถพี่ขอพอร์ต
<laughs> อ่า
พอร์ตที่เอารถเล่นหุ้นอะไรเงี้ยฮะ
อ่า
อันนั้นสำคัญชีวิตของเขาละ
แสดงว่าแอบเห็นของเขาแล้วว่ามันมีมูลค่า
โอ้โหก็เป็นเขียวๆทั้งนั้นเลยฮะคือเขาเป็นคนที่ค่อนข้างมีความรู้ค่อนข้างแน่นมากในเรื่องนี้
เออ อืมอ่ะ ขอขออนุญาตถามถึงอ่าสี่ศูนย์สี่หน่อย
ได้ครับ
ตอนนี้คือบูมมากที่เวียดนาม
ใช่ โอ้ my god มุ่งสู่ร้อยร้อยล้าน
เป็นยังไงบ้าง ร้อยล้านแล้วล้านบาท
คืออยากจะบอกว่า Xin chào các bạn แล้วก็ขอบคุณมากๆขอบคุณมากๆที่แบบว่า support สี่ศูนย์สี่ สุขีนิรันดร์รันบันนะครับ I have to say thank you for everyone that support our movie. So I'm glad to hear that that our movie like almost reached one hundred million.
อือหือ
So Happy New Year.
ค่ะ
ก็ Happy New Year ด้วยแล้วก็ขอให้ทุกคนที่ไปดูมีความสุขมากๆผมว่าเขาคงมีความสุขแหละเขาเลยแบบไปดูหนังอะไรอย่างเงี้ย
เรื่องนี้ โตเต็มที่มากกับการทำงานในเรื่องนี้แล้วพอมันมันมัน worldwide คือคนต่างชาติได้มีโอกาสได้ดูผลงานของเราด้วยเนี่ยมันมันเออ
ครับ
feel ยังไงบ้าง
ดีใจอ่ะมันดีใจที่ผมว่าอย่างที่บอกไปว่ามันด้วยมันเป็นหนังหนังแบบอารมณ์ดีอ่ะเนาะมันเป็นมันเป็นหนังที่ไม่ได้น่ากลัวมากๆเพราะว่าช่วงนี้ผมก็เห็นว่าแบบอย่างฝั่งของอินโดเองหรือว่าเวียดนามเองเขาก็จะมีหนังผีค่อนข้างเยอะมากผมว่าอันนี้มันจะเป็นอีกหนึ่งอย่างที่ไปช่วย balance ในความแบบซีเรียสลงได้ให้แบบให้เขาได้หัวเราะบ้างอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็รู้สึกว่าความตั้งใจของพี่เสือกับอ่าทีมนักแสดงทุกคนน่ะอยากให้ทุกคนได้รับจริงๆมันเป็นมวลความสุขแล้วเนื้อเรื่องมันก็มันก็อิ่มอะครับแบบทั้งในเรื่องของความรักอะไรอย่างเงี้ยในเรื่องของความต้องการของตัวละครอย่างพี่นักรบเอง
ได้ได้คุยกับนักแสดงด้วยกันหรือว่าทีมผู้กำกับหรือว่าทีมงานด้วยกันไหมครับ
เพิ่งทักไป Happy New Year เขาพี่เต๋อผมทักไปช้าหน่อยประมาณวันที่แปด เขาบอกว่า
ไม่น้อยไม่น่าจะน้อย
ไม่คือผมมาเรียงความเยอะหลายคนมากแล้วผมก็ทักไปหาอุ้ยพี่เต๋อผมก็เลยทักไปหาเขายาวมากบอกว่า Happy New Year นะครับพี่เต๋อถึงแม้ว่ามาท้ายๆแปลว่าผมรักนะ
อืม
อ่ะหยอกจริงๆแล้วลืมนั่นแหละแต่ว่า <laughs> แล้วผมก็ hap ยาวอ่ะส่วนใหญ่ก็ขอสุขภาพร่างกายแข็งแรงแล้วก็ไป hap พี่เสือ
ค่ะ
เออไป Happy New Year พี่เสือสรุปเขาก็อยู่ด้วยกัน
อ่า
นั่นแหละครับ
เขาก็เลยรู้เลยว่าช้าทั้งคู่
ใช่ครับ
อ่าฮะ
ไม่เป็นไรคนท้ายแล้วก็มีคนท้ายกว่า
อ่าอ่าแล้วจะพูดถึงกระแส feedback ของของหนังหน่อยนะว่าแบบเออมันมันเป็นมันเป็นยังไงมันดีกว่าที่เราคิดไว้ไหมหรือว่า
ผมเห็นนะผมเห็นในที่เขาไปที่เขาไปที่แถลงข่าวกันนะครับแล้วคือแฟนคลับต้อนรับแบบอบอุ่นมากต้อนรับพี่เต๋ออบอุ่นมากเลยรู้สึกว่าดีใจมันมันเป็นหนึ่งสิ่งที่ทำให้ทีมนักแสดงอะครับแล้วผมว่าพี่โดยเฉพาะพี่เสือเองกับ จี ดี เอช เองหรือระลึกเองเนี่ยหายเหนื่อยกับสิ่งที่แบบว่าทำลงไปอะไรเงี้ยครับ
ผลงานแสดงก็โดดเด่นละงานเพลงเราก็ทยอยขึ้นทะยานขึ้นเรื่อยๆเลยวันนี้จะได้เห็นละลายไหมคะ
วันนี้อาจจะได้เห็นละลายนะผมเห็นคือเพื่อนผมเนี่ยเป็นคนทำดนตรี
อืม
อืม
ผมเลยรู้สึกว่าเอ๊ะเขาบอกว่าเขาเตรียมมาให้นะอะไรอย่างนี้ต้องรอดูฮะ
มันต้องร้อนแรงเออร้อนร้อนร้อนแรงกว่า
เออ
<laughs> ร้อนแรง
ใจเย็น
ร้อนแรงกว่าที่เราแบบเคยเห็นกันไหมคะ
เออ
ก็เป็นเวอร์ชันงานวัดเนี่ยแหละครับ
อ่า
อ่าเดี๋ยวรอดูเป็นไปตามชุด
อ่า อ่า
ลุ้นแล้วนะ
งานวัดเขามีแบบหนุ่มน้อยตกน้ำอะไรอย่างนี้นะต้องชุดแบบนั้นหรือเปล่า
อ่าของผมเป็นต้าห์อู๋ตกซ่วมแล้วกัน ช่วยด้วยเอาเอาผมขึ้นมาด้วย
อ่าอ่า
เออ
จะมีใครมาร่วมแจมด้วยไหมเต้นอะไร
ต้องรอดูฮะจริงๆวันนี้แบบเพื่อนหลายคนติดภารกิจเพราะว่าช่วงต้นปีแบบบางคนเขาก็วันนี้วันที่สิบแล้วเนาะมันมันมันหลังจากการพักมาหยุดยาวอ่ะ
สิบเอ็ด
สิบเอ็ดเพื่อนเขาก็เริ่มทำงานกันแล้วหลายๆคนอะไรอย่างเงี้ยใช่อย่างเป็นต่อยังเป็นต่อก็กำลังจะบินกลับแล้วเขาก็เลยเตรียม
วันเด็ก
เวอร์ชันไหน
เออ
เป็นเฮเวอร์ชันไหน
<coughs> ผมไปร้องมาแล้วนะเพลงของ New Country อะครับ
อ่า
Hey เธอจ้าเธอ
มันกลายเป็นไวรัลเลยนะ
มันจะกลายเป็นเวอร์ชัน mix ไหม
ผมผมไปร้องมาแล้วในงานล่าสุดเป็นงานภายใน
เออ
ผมก็เลยเอาเพลงนี้ไปร้องเลย Stand by หล่อ
แต่ท่าเต้นก็คือเป็น
เป็นเป็น Stand by หล่อเลยแยกกันไปเลยเดี๋ยวเดี๋ยวที่เดี๋ยวเดี๋ยวคนงงว่าเอ้ยอันไหนต้าอูอันไหนพี่พี่ New Country อะไรอย่างเงี้ย
ลองลองเอามา collab กันไหมลองให้เขาร้องเพลงละลายเราแล้วเราร้องเพลงของเขาดู
ผมว่าได้นะอันนี้เป็นอะไรที่น่าสนใจเพราะสี่บวกหนึ่งเป็นห้าเหมือนกัน
นะลองดู อ่า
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 ยังไงนะครับหาก ก็จริง
เฮ้ยแต่ไม่แน่นะเขาอาจจะสู้ก็ได้นะเพราะเขาก็เต้นกันเก่งเหมือนกัน
ใช่เพราะว่าคน คุณเขาสี่คนนั้นเขาเทพนะครับเขาร้องคือร้องไม่ได้ร้องธรรมดาร้องลูกทุ่งด้วยแล้วมันผมมาเป็นคนที่
เออ อืม
perform เองผมรู้ยากแล้วผมมาเห็นเขาแสดงสด
อืม
มาหลายเวทีแล้วตั้งแต่แบบเคยเจอตั้งแต่แบบเขาออกเพลงแรกแล้ว เก่งมากกีตาร์
เนาะลองสลับลองสลับหมดดูเป็นแบบต้าห์อู๋เป็นแนวลูกทุ่งบ้าง
ต้องขอบคุณนะ เพราะว่าผมดูเขาบ่อย <coughs> โดนัท
เออ
โดนัท
เออ
ยังไม่รู้
เดี๋ยวโดนลิขสิทธิ์
แกมมี่โกแกมมี่โกไม่รอเราตึกเดียวกันเราบ้านเดียวกัน
เฮ้ยไม่โดนไม่โดนไม่โดนลืมลืมลืม เออ เออ เออลองดูลองดู
เวอร์ชันนี้จะต่างจากเวอร์ชันอ่าไวออ
ไวออต่างกันครับ ต่างกันไว ไวออเนี่ย ถ้าไปเทียบกับ New Country เนี่ยอายุก็จะเป็นอย่างนี้ฮะ
อ๋อ ไวออ
ใช่
อ่าเข้าใจ
อ้อจะขึ้นมานิดนึงฮะ มันจะอ้อไม่จริงอ๋อนี่คือเสียงกระดูกไม่ใช่แบบอ้ออ้อนะฮะ ไม่ใช่เสียงกระดูกเป็นโอ้ยอ้อ
แต่แต่แต่ Live Station ก็ ร้อนแรงเนาะจากที่ปล่อยออกไปเออมีการร่วมงานกับเพื่อนๆด้วย
ร้อนแรงครับ ใช่ครับ ก็ดีใจครับที่ก็ฝากด้วยนะครับ เป็นเป็นการร่วมงานกันนะครับ กับอ่าวงมีใน Atlas นะครับผมมีอ่าพี่จัง PERSES นะครับ แล้วก็มี อ่า Porsche นะครับผมอดีตสมาชิกบอยแบนด์วง Trinity ตอนนี้เป็น Porsche แล้วนะครับ คนสุดหล่อ แล้วก็มีอ่าพี่กัน Proxy ครับ ก็จะรวมแบบว่าเขาใช้คำว่าตัวแซบบอยแบนด์
นี
อ่าจ่ริงๆทุกคนแซบหมดนะ แต่ว่าผมเลือกแซบที่มีอายุหน่อย แค่นั้นเอง
เลือกระดับตำนาน
จริงๆผมตั้งใจความตั้งใจแรกผมอยากเป็นมักเน่ ผมลืมไนท์ไปเลย
เออ
เราทวีตกันแบบเพื่อนจนลืมแบบว่า ตอนแรกคิดว่าปีไล่ๆกัน อ้าว ไม่ใช่นี่หว่า
ตอนแรกนึกว่าตัวเองจะได้เป็น
ใช่
มักเน่ละสรุป
ใช่ ไม่ใช
ไม่ได้เป็นเอ่อ
ไม่ใช่ แล้วก็ไม่ใช่ด้วยเพราะจริงๆปอร์เช่ก็คือผมแก่เดือนกว่าปอร์เช่
ก็คือจบความฝันการเป็นมักเน่ก็คือจบลง
ใช่คือผมเข้าวงการตอนตอนช้าแล้วไง
อ่า
ผมเข้าวงการยี่สิบสามแล้วผมก็ชอบเรียกทุกคนว่าพี่โดยที่ไม่รู้เลยว่าชาวบ้านเขาอะเข้าวงการตอนสิบเก้า
อ่า
ชาวบ้านเขายังแบบว่าเอ้ยเขายังเขายังแบบเท่านี้แต่ว่าเราก็เคารพทุกคนเราเรียกทุกคนว่าพี่อะไรอย่างเงี้ย
และอีกหนึ่งภาพประทับใจล่าสุดที่แบบได้รวมตัว
last one
เออเป็นไงบ้างโมเมนต์
อุ้ยคิดถึงมากคือ คือร้านอะปิดตีหนึ่ง ยืนคุยกันถึงตีสาม
ไม่น่าล่ะ
ยืนด้วยเหรอยืนด้วย
ไม่น่าล่ะ
ยืน เพราะว่าไปยืนข้างนอกอันนี้พูดจริงผมไปยืนกันอยู่ริมถนน
อ๋อ
ยืนคุยกันถึงตีสามแล้วแบบว่า คือมันมันมีเรื่องสารพัดสารเพผมอัปเดตกับเป็นต่อคือนั่งคือคุยกันเยอะมากอะไรเงี้ยครับแบบเจเลอร์ด้วยอะไรเงี้ยแล้วก็น้องไดมอนด์ด้วยคือแต่ละคนคือออฟโรดได้คือแต่ละคนมันมันโตขึ้นมันเหมือนแบบว่าเราต่างคนต่างแยกย้ายเนาะไปไปเจอสิ่งต่างๆมาไม่ได้ค่อยได้มีเวลาที่จะมานั่งรวมกันแล้วก็คุยกันอะไรเงี้ยพอได้มารวมกันแล้วก็มีทีมงานด้วยที่ทำ last one มาคุยกันมันก็เลยมีเรื่องคุยแบบแรกๆมันก็แบบคุยสนุกหลังๆก็แบบอัปเดตชีวิตลึกเข้าไปเรื่อยๆอะไรเงี้ยครับ ก็แต่ว่าทุกคนก็ตอนนี้แบบว่าชีวิตไปได้ดีทุกคน
แล้วมันจะมีโอกาสได้แบบกลับมาได้เห็นแบบ from stage กันอีกครั้งไหมคะ last one เอง
เฮ้ย น่าสนใจนะครับ แต่เป็นต่อเขาจะบินกลับไปแล้วฮะ ไม่แต่ว่าก็ถ้าถ้ามีโอกาสก็คงก็คงอยากอยากโชว์อีก แต่ว่าเราก็ต้องดูด้วยเนื่องจากข้อสัญญาต่างๆด้วย เพราะว่าเป็นต่อก็เดบิวต์เป็นวงบอยแบนด์ศิลปินวงใหม่ฝากด้วยนะครับโพล่าสนะครับผมนะฮะก็อยู่ที่เกาหลีนะครับ ก็เป็นกำลังใจให้เป็นต่อด้วย ก็เป็นเขาเป็นหนึ่งในสมาชิกวงบอยแบนด์อีกอีกหนึ่งบริบทหนึ่งแล้วเขาก้าวไปอีกหนึ่ง step แล้ว เป็น global แล้วนี่เมื่อวานผมแซวเป็นต่อนี่ไม่ใช่ไม่ใช่ T-pop แล้วนะ global เอ
global
อ
ใหญ่โต
เพราะว่าแซวอยู่ว่าเมื่อวานแซวอยู่ว่าเนี่ยเธอจริงๆในสะโพกเอ่อสะโพกเสาหลักเนี่ย
อ่า
เธอเนี่ยต้องมีนะ แล้วเจลก็บอกว่า โอ้ยเขา global แล้วจ้า
อ่า
เอ อ
อ่ะเอาวันนี้อ่ะขอบคุณแฟนคลับ
สุดท้ายขอบคุณแฟนๆหน่อยละกัน
ที่มาร่วมงานวันนี้ที่ไม่เราที่ไม่ได้มาด้วยเหมือนกัน
ได้ครับ วันนี้ก็ขอบคุณทุกคนเลยนะครับ ทุกท่านเลยนะครับ ที่ทั้งมาและไม่ได้มางานวันนี้นะครับ ใครที่แบบว่าร่วม Happy Birthday ผมหรือว่าร่วมเข้ามาแบบแค่เป็นแฟนคลับแล้วกัน หรือว่าคนที่ผ่านไปผ่านมาเนาะก็ Happy Birthday กันได้ในใต้โพสต์ของพี่ๆสื่อเลย แล้วก็ขอบคุณพี่ๆสื่อด้วยนะครับ ที่มากันวันนี้นะครับ วันนี้ก็ขอให้ทุกคน happy มีความสุขนะครับอย่า joy ๆเดี๋ยวทุกคนก็ joy ๆกันได้เต็มที่เลยนะแล้วก็ขอบคุณแฟนๆทุกคนเลยที่ support ผมมาตลอดตอนนี้ก็เป็นงาน Happy Birthday ปีที่สามของผมแล้วที่อยู่ในวงการบันเทิง แล้วก็เป็นปีที่สองแล้วที่ผมได้เจอกับแฟนๆแบบนี้ก็ นี่แหละครับคือของขวัญที่ดีที่สุดสำหรับผมในแต่ละปีแค่ผมไม่อย่างที่บอกไปผมไม่รู้ว่าจะได้อะไรเลย แค่สิ่งนี้มีพวกคุณอยู่ผมก็มีความสุขแล้ว ขอบคุณที่มานะครับ ขอบคุณพี่ๆด้วยนะครับ
อ่า Happy Birthday ค่ะ
ขอขอสุดท้ายอีกนิดเดียว ยี่สิบเจ็ด นี้มันเด็ดสะบัดยังไงคะ
ยี่สิบเจ็ด อายุไงฮะ
เออ
แล้วมันเด็ดแล้วมันเด็ดยังไง
มันเด็ดยังไงมันเด็ดยังไง มันเด็ด
มันถึงต้องวู้วแหวนเยอะเลยอ่ะ
เดี๋ยวผมจะให้ดูภาพรวมสิ้นปีนี้อีกทีหนึ่ง อ่าแต่ว่าปีนี้ปีนี้ปีนี้มันเด็ดแน่นอนเพราะว่าจริงๆ ปีนี้ต้องฝากด้วยเราน่าจะได้เจอกันบ่อย เพราะว่าปีนี้น่าจะไปหนักทางเพลงมาก แล้วก็ซีรีส์ก็ยังมีอยู่เหมือนเดิมอะไรอย่างเงี้ยครับผลงานการแสดงก็จะอาจจะมีให้ติดตามบ้างอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าปีนี้ต้าห์อู๋จะมาในในบทบาทของศิลปินที่เป็นนักร้องมากขึ้น เพราะว่าปีที่แล้วเราไปหนักด้านการแสดงด้านพากย์เสียง แต่ปีนี้แบบว่าจะมีเพลงมีอัลบั้มมาให้ทุกคนดูกันนะครับ
เด็ดที่เรานี่แหละ
อ่าเด็ดถ้าเด็ดก็เด็ดที่ผมนะครับ
ต้องการแค่นี้ค่ะ
สั่งมาทั้งหมดนี่ต้องการแค่นี้เหรอ
โอเค
อ่าเอานะ
ตัดลงแค่ท่อนหลังเลย
หนึ่งสอง
ชอบ อ่ะพี่อยู่พี่ก่อน
นี่รูปครับ
ได้ครับอ่ะเดี๋ยวขอเดี๋ยวไปดูหน่อย หนึ่งสองสาม โอเคขอบคุณครับ
พี่อูขอวิดีโอนะจ้า รอรอรอ ยี่สิบเจ็ด
เด็ดที่ผม
ยอดเด็ดที่ผมนะฮะ เออ
โอเคอูขอกล้องนี้หน่อย
เออ
เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่
เอาใหม่หนึ่งสองสาม
ขอกล้องนี้ขอกล้องนี้ค่ะ
นี่นี่
เออมันมันยังไงนะ
แบบเมื่อกี้ที่สองอันนั้นแหละ รบกวนขอกล้องนี้หน่อยครับหนึ่งสองสามขอบคุณค่ะ
กล้องนี้ครับ
ขอกล้องนี้
เออแต่กล้องนี้หน่อยกล้องนี้
พี่หูครับขอกล้องนี้หน่อยครับ
อันนี้ เออเปลี่ยนท่าขอเปลี่ยนท่าหน่อย
อุ้ยเดี๋ยวนี้ผมมองผมมองกล้องเป็นแล้ว
เปลี่ยนท่าหน่อยลูก เออ ขอขอหัวใจข้างแก้มขอเออ เออ
เป็นไงพอพอพอกล้องชุบๆผมเปลี่ยนผมชุบๆนี้
อ๋อต้องจีนอ่ะ
เป็นคนจีนแล้วรูปนะ จบที่หลับตารูปนะงง
สองสามโอเคเนาะ
ขอกล้องนี้นิดนึงครับมาแล้วครับหนึ่งสองสามครับหนึ่งสองสาม
อูครับมานี้หน่อยอูจึ๊ดจึ๊ดอ่ะอย่างเท่โอเค